ขอทักทายพี่น้องสายเขียวช่วงบ่ายนะครับ บ่ายวันนี้ก็ มาส่งต้นไม้ให้กับพี่น้องสายเขียวเช่นเดิมนะครับ โดยการส่งแบบกรง ของไปรษณีย์ไทยนะครับ นู่นนะครับอยู่ด้านบนนู่นนะครับ นี่ครับส่วนต้นไม้ที่เราส่งนั้นก็นี่เลยครับ ช่วงนี้ผลไม้นะครับผมก็มีต้นเงาะครับพี่น้อง ต้นเงาะไซส์นี้สูงราวๆสักหนึ่งเมตรได้นะครับ เราจะส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อต้นครับ พี่น้องที่สนใจผลไม้นะครับนี่ฮะ ห้าสิบบาทต่อต้นนะครับ อ่านอกนั้นนอกจากนั้นก็จะมีพวกมะม่วงครับมะม่วงนี่ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน มะม่วงของเรามีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด สายพันธุ์นะครับ มีแก้วขมิ้นแก้วบ้านเขียวเสวยฟ้าลั่นน้ำดอกไม้สีทอง อ่าเขียวใหญ่เขียวเสวย อ่าพวกนี้นะครับประมาณนี้ ที่นึกออก นอกจากนั้นก็มีนี่ครับ อ่าส้มโอ อ่ามีส้มโอทองดี อ่าต้นละห้าสิบบาททับทิมสยามต้นละหกสิบบาทนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูข้างบนนะครับซึ่ง วันนี้จัดส่งสี่คนนะครับ นี่ครับ นี่จัดส่งแบบกรงเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ในภาคอีสานนี้สั่ง อายอดทั้งหมดสามร้อยเอ้ยไม่ใช่โทษที สามพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถจัดส่งแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ว่าไปจังหวัดไหนนะครับ อ๋ออันนี้ไปโคราชครับพี่น้องอำเภอลำทะเมนชัยนะคะ สั่งประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ต้นนะครับ ก็มีไม้ป่าเป็นหลักนะฮะเช่นไม้สักไม้ยางนาไม้พยอม อ่าไม้มะฮอกกานีนะครับนี่ฮะ อ่ากรงถัดมาครับผม อันนี้ไป ชัยภูมินะครับ ก็ถ้าที่จำได้ก็จะมีมะริดครับพี่น้องมะริดห้าสิบต้นนะฮะ นอกจากนั้นก็เป็นไม้ป่า นี่ครับต้นมะริดฮะห้าสิบต้นนะครับ ส่งไปชัยภูมิ นะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับ นี่ครับมีหลากหลายมีกันเกลามีขนุน อ่าปลาไหลเผือกเต็งตะนี ชะมะเลียงนะครับขานาง อ่านะครับ แล้วก็พวกกระพี้เขาควายนะครับพยุงไม้แดงประดู่พวกนี้นะครับ นี่ครับ กรงที่สามครับผมกรงที่สามนี่ก็ไปโคราชนะฮะ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกไม้ป่านะครับพวกขุนไม้ อ่ามะริดนะฮะพะนอง นะครับขานางกันเกลาไม้แดงไม้พยุงประดู่พวกนี้นะครับ อ่ะ กรงหนึ่งจะแบ่งออกเป็นสองชั้นนะฮะ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกผลไม้ครับพี่น้อง นี่ฮะ ก็จะมีมะม่วงแหละครับเป็นหลักนะฮะ มะม่วง พันธุ์ต่างๆนะครับสายพันธุ์ต่างๆฝรั่งแดงฝรั่งกิมจูแป้นสีทองมะนาวนะฮะ มีทั้งพันธุ์ดกพิเศษพันธุ์ทูลเกล้า นะครับ นี่ครับ มีมะขามป้อมอินเดียนะฮะลูกใหญ่นี่ครับ ส่วนกรงนี้ครับผม กรงนี้ก็ส่งไปโคราชนะฮะนี่ครับ กรงนี้ ปกติจะจะสั่งผมทีละหนึ่งร้อยต้นนะฮะ อ่าทีละหนึ่งร้อยต้นทีละหนึ่งร้อยต้นผมก็เลยนำเสนอไปว่าถ้าสั่งสามร้อยห้าสิบต้นขึ้นไปนี่ฮะ จะสามารถจัดส่งแบบนี้ได้เลย นะครับราคาเท่าเดิมคือต้นละสิบบาทนะครับ ในภาคอีสานนะครับยอด สามพันห้าร้อย บาทเราก็จัดส่งแบบกรงได้ ข้อดีของการจัดส่งแบบกรงก็คือต้นไม้จะไม่ทับกันมากนะฮะ นี่ครับ ความ เสียหายหรือว่าต้นไม้จะช้ำน้อยมากนะฮะ แล้วก็ภายในภาคอีสานนี่ก็แค่หนึ่งวันครับพี่น้อง อย่างเร็วนะฮะหนึ่งวัน อย่างช้าก็สองวัน แต่เท่าที่ผมเคยจะส่งมาก็แค่วันเดียวนะครับ ตามภูมิภาคก็ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับระยะทาง นี่ครับ ฉะนั้นพี่น้องที่ ไม่สะดวกในการเดินทางนะครับแต่ท่านอยากจะได้ ไม้ป่าไม้ผลนะฮะวิธีการนี้ก็ เป็นวิธีที่สะดวกนะครับ ผมจะใช้เชือกรัดเอาไว้อีกทีหนึ่งครับพี่น้องกันต้นไม้เขาโยกเยก เวลาขนส่งพวกนี้นะครับ ครับ นี่ฮะเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ป้องป้องกันต้นไม้ล้มเพราะว่าผมตั้งต้นไม้แบบสี่สิบห้าองศา นะครับ นี่ครับดูด้านหลังครับพี่น้อง ที่เห็น ที่เห็นอยู่นี้คือใบยางนานะฮะ เจ้านี้สั่งยางนาสองร้อยห้าสิบต้น นะครับ แล้วก็รวมถึงไม้สักไม้มะฮอกกานีนี่ครับไม้มะฮอกกานี ไม้มะฮอกกานีก็อีกสองร้อยกว่าต้นนะครับ จะสังเกตว่าไม่มีอะไรมาทับได้นะฮะไม่เหมือนส่งแบบกล่อง ส่งแบบกล่องนั้นก็ค่อนข้างจะช้ำหน่อย นะครับแต่ส่งแบบนี้จะช้ำน้อยมากนะครับ อ่านี่ครับ อ่าอีกทีนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจในภาคอีสานก็ อ่าจะส่งแบบกรงนี้ได้นี่ก็ยอดโอนต้อง สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เราสามารถจัดส่งแบบกรง นะครับแต่ถ้าต่างภูมิภาคนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกภาคเหนือภาคใต้ ต้อง ห้าพัน บาทหรือว่า อ่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับเราก็สามารถจัดส่งแบบกรง นะครับได้อย่างสบาย ช่วงนี้ก็มีพี่น้องให้ความสนใจนะครับติดต่อมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มาสอบถามนะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆแล้วก็พันไม้ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องนะฮะที่ สนับสนุนกล้าไม้จากสวนเขียวหมื่นปีซึ่งเราก็ ความจริงแล้วนะฮะต้นไม้โดยเฉพาะไม้ป่าของผมนี่ อยู่ที่เจ็ดบาทนะครับพี่น้องแต่ว่าบวกค่าขนส่งอีกสามบาทก็เลยเป็นสิบบาท <laughs> ราคาต้นไม้อยู่ที่เจ็ดบาทนะฮะ แต่มีค่าขนส่งอีกสามก็เลยเป็นสิบ นะครับก็พยายามให้ย่อมเยานะครับให้สบายกระเป๋าพี่น้องด้วย และที่สำคัญนะฮะเรามีแถมด้วยนะฮะ ร้อยละห้าครับพี่น้อง อ่าร้อยซื้อหนึ่งร้อยต้นก็แถมห้าต้นนะครับ อ่านี่ครับแถมให้พี่น้องไปปลูก อ่าพี่น้องที่สนจิตสนใจนะครับก็ สามารถ เข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ของผมนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สอง หก อ่าหรือที่ Facebook ก็ได้นะครับที่ข้อความ Facebook หินสร้างเครือบุตรนะครับ อ่าถ้าพี่น้องสะดวกโทรก็โทรมานะครับผมอ่านี่ครับ โอเคเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าการจัดส่งต้นไม้ทุกวันนี้มีวิธีการแบบนี้ด้วยนะครับ ต้นไม้ถึงรวดเร็วนะฮะรวดเร็ว จัดส่งถึงบ้านครับพี่น้องไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ครับจะไปถึงบ้านพี่น้องในสภาพแบบนี้เลยนะครับโดยเขาจะมีรถทางบริษัทนะฮะ ไปส่งถึงบ้าน ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว พี่น้องก็ ไม่ต้องเดินทางมานะครับให้ยุ่งยากเพราะว่าบาง บางผู้บางคนอยู่ไกลนะฮะอ่าอยู่อยู่เชียงใหม่อย่างนี้นะฮะเมื่อวานอ่าเมื่อวานผมส่งไปเชียงรายสองเจ้า นะครับ วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับพี่น้องอ่าก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นข้อมูล อ่าอีกทางหนึ่งสำหรับพี่น้องสายเขียวและก็พี่น้องที่กำลังทำโคกหนองนา อ่านะครับก็ต้องปลูกทั้งไม้ป่าและไม้ผล อ่าฝากเอาไว้ด้วยนะครับถ้า พี่น้องสนจิตสนใจกล้าไม้ทั้งไม้ป่าและไม้ผลจากสวนเขียวหมื่นปีนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็จะทยอยทั้งจัดส่งเป็นแบบกลงแล้วก็แบบกล่องนะฮะแบบกล่องนี้จะจัดส่งวันอาทิตย์ นะครับพี่น้อง พี่น้องที่โอนเงินมาแล้วยังไม่ได้รับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็จะพยายามเร่งนะฮะ พยายามเร่งในวันอาทิตย์นั้นจะจัดส่งเป็นแบบกล่องให้กับพี่น้องนะครับผม ถ้า บริการช้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ